สวัสดีพี่น้องมาเก็บผักเสี้ยนนำกันเด้อ โอ้มาพ้อเป็นป่าพี่น้องเก็บได้หลายแล้วสิให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าได้หลายส่ำใดนี่ยอดผักเสี้ยนเด้อจ้ะ พุ่นน่ะได้ที่เต็มถุงแล้วพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย ได้ที่เต็มถุงแล้วเก็บแป๊บเดียว เดี๋ยวเรามาเบิ่งคักๆที่เก็บ เห็นบ่สิให้เบิ่งป่าผักเสี้ยน เบิ่งยอดดูพี่น้องเอ้ยตาสะออนยอดใหญ่ใหญ่ อยู่บ่ไกลถนนเด้อพี่น้องแต่มันเป็นป่า เสียงคนขี่จักรยานเล่นเต็มอยู่ ตอนย่างเข้ามานี่รถจอดเต็มเด้อพี่น้องเอ้ย พาหมามาย่างวานเจ้าของมา10 โมงวานสิบ่ค่อยมีคนหลายคือเก่าพี่น้องเบิ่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 ง เบิ่ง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 เอา เบิ่งแต่ละยอดพวก ตู้แช่สิบ่มีหม่องแช่แล้วพี่น้องเก็บไว้ถ้ากินตอนมันบ่มี อยากได้อีกอยู่แต่มันบ่มีที่แช่แล้ว หักเอาหักเอามีแต่ยอด เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวเก็บจะข้าวก่อนพี่น้องเอาเบิ่งปลาไปก่อนพังๆ เบิ่งดูพี่น้อง มาคนเดียวได้เนี่ยมาคนเดียว มาคนเดียว ให้เขาเอามาถิ่มไว้ เห็นบ่โอ้งามคัก สิเต็มถุงแล้วพี่น้อง สิเต็มถุงแล้วเด้อเบิ่งเด้อ โอ้ยตาสะออน สะออนเด้อพี่น้องสะออน มาเก็บเอาเด้อ บ้านไผบ่มีนะ วังเขตไผบ่มี พวกนี่แต่ยอดใหญ่ๆ พวกเบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดู ตาสะออนพี่น้อง สะออนบ่ สะออนบ่ โอ้ย หาบเอา อ่อนๆ ทั้งนั้น โอ้ย ยอดอัวๆ ยอดท่อนิ้วก้อย มีอีกหลายเด้อพวกพี่น้อง ไปเรื่อยๆ คือบ่ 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 ไผอยาก ไผอยาก ไผอยากมาเด้อ ผักเสี้ยน มีป่าเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย เต็มถุงแล้ว เดี๋ยวหันกล้องมาทางนี้ด้วยนี่นะ เบิ่งทางนี้อีก เก็บตรงนี้อีกกัน เก็บหม่องห่างๆ พี่น้องเอ้ย มันจังสิยอดใหญ่ มาเด้อ ผู้ใดสิมาเก็บกับยายแต้ม มาเด้อ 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 เทศกิจแบบนี้กินผักกินหญ้าพี่น้อง ของมัก นอนเบิ่งโทรทัศน์ก็กินเด้อพี่น้องเอ้ย มักคักมักแน่ กินเล่นซื่อๆ นี่แหละ บ่ต้องกินกับข้าวเลย แซ่บคักแซ่บแน่ อยู่คนเดียว ม่วนๆ โอ้ย ยอดแต่ละยอดแม่คือใหญ่แท้พี่น้อง งาม งามค่ะ งามแน่ โอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นได งามบ่ ตอนไปเมืองไทยปีว่างหันน่ะ เอาในไปฝากยายอยู่เด้อพี่น้อง ยายเราลองหว่านมึงแล้ว มันหว่านบ่ขึ้น แต่ละว่าแล้วว่าสิลองหว่านอีกอยู่ว่าซั่น โอ้ย เบิ่งบักคัน ต้นนี้คัน คันเด้อพี่น้องเนี่ย ทะลุกางเกง ทะลุเสื้อเบิด เห็นบ่ เห็นบ่ งามบ่ งาม งาม มาเบิ่งตรงนี้เด้อพี่น้อง อ่ะ สิง่าย มาเบิ่งตรงนี้ โอ้ย ย่างผ่านต้นคัน ต้นตำแย เข้าฮ่มจักหน่อยก่อน ฮ้อน อากาศดีดี มาเก็บนำกันเด้อ เบิ่ง เบิ่งค่ะ เต็มถุงแล้วพี่น้อง ยัดแล้วยัดอีก ยัดพี่น้องเบิ่งถุง เต็มแล้ว มันก็เต็มไว้แล้ว มันยอดใหญ่เนาะ ยอดใหญ่ใหญ่ สิพามาย่างเบิ่ง โอ้ น้ำ มันห่างกันแล้วมันยอดใหญ่พี่น้อง มันบ่ได้เกิดถี่คัก เห็นบ่ มันเป็นยอดใหญ่ ปลอดสารเด้อจ้า ปลอดสาร ปลอดสาร เบิ่ง วางไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเอาป่านี่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเบิ่งป่านี่ สิเบิ่ง เห็นบ่ผัว มันมีหนามพี่น้อง มันมีหนาม เบิ่ง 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 งามคักบ่ เบิ่งพี่น้อง เย้ย มาเบิ่งนำกัน ตั้งจั่งใดล่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ หืม มา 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 มาเก็บนำกันเด้อจ้าเด้อ หักเอา หักเอา งามคักงามแน่ ยกกล้องขึ้นจักหน่อยกัน มันสิเหลียวบ่เห็น อ่ะ มันสูง โอ้ย พี่น้องเอ้ย กว่า งามบ่พี่น้อง งามบ่ มาเด้อ อันใด Hi.
What is that plant?
It's name garlic mustard.
Garlic mustard.
Yeah.
Right, right.
It's ตอง Look like a garlic.
Yeah. Lovely. I might have a look for one of those. I was thinking of the nettles.
Yeah, no, it look like, but it's not nettle.
No, no, I can see.
Yeah.
Yeah, I suddenly realized it was different.
<laughs> Yeah.
Oh, I might try that.
Yeah, okay. พาตะก้มเก็บผักพี่น้อง ลืมเบิ่งฝรั่งเขามายืนเบิ่งเขาเก็บเหิงก็บ่ฮู้ อ้า ผัวเมียคู่หนึ่ง เขาบอกว่ามันต้นอีหยัง แล้วว่าเขาเอิ้น garlic mustard mustard อันนี้ว่า เออ แม่นอีหลีอะ ฉันสิลองเบิ่งจักหน่อยอยู่ว่าซั่น ฉันสิลองเอาไปชิมอยู่ว่าซั่นเขาว่า แต่บ่ฮู้ว่าฝรั่งเขาเฮ็ดหยังกินเด้อพี่น้อง มื้อนี้เก็บไปหลายๆเนี่ย สิลองเอาไปแกง แกงคือไอ้ผักขี้เหล็กบ้านเฮาน่ะ มันขมเด้พี่น้อง ขมดีดี ขมแซ่บขมนัว โอ้ เว้าพื้นอีหยังก็แซ่บเบิดนะพี่น้อง คนมันมักเนาะ เห็นบ่ พาตะก้มเก็บบ่เห็นคนย่างมา เข้ามากันสองผัวเมีย เสียงมาอีกแล้วพี่น้อง เสียงย่างมาแล้ว บางคนมันก็อยาก บางคนมันก็นี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสถามเฮานะพี่น้อง อันนี้บางคนมันก็ยิ่งหยิ่งเด้ บางคนมันก็ยิ่งหยิ่ง มันบ่อยากคุยกับเฮาดอก Hi. <laughs> พากันมาออกกำลังกาย มุดป่ามุดดงไป มื้อเช้านี่ย่างมาเจอสองผัวเมียพี่น้องเอ้ย จักลาวเคียดหยังให้ข้อย <laughs> ลาวหน้าบูดหน้างอ <laughs> ไปละพี่น้อง มื้อนี้นะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจะเฮาไปเบิ่งกันอยู่บ้านอีกเด้อ ว่าสิเป็นจั่งใด เอาไปเทออก แล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้ วิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง มันหลายแล้ว มันสิดาวน์โหลดยาก ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ